สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สวนสัตว์นครราชสีมานะคะ ในวันนี้เนี่ยเราก็นึกอะไรกันไม่ออก เพราะว่าเป็นวันที่แบบเราชิวๆกันนะคะ กลับมาโคราชมาเจอพบปะเพื่อนฝูง เราก็เลย
กลับมาจุดจีนด้วย
มาเที่ยว กลับมาตรุษจีนค่ะเป็นกระเทยเชื้อสายจีนค่ะเราเลยกลับมาสวนสัตว์โคราชกันนะคะเพื่อมาย้อนวันวานวัยเด็กค่ะ
เห็นแล้วคน
ตอนที่ยังเป็นกระเทยหัวโปกอยู่นะคะ
จีน
ตอนนี้หัวโปกไหมโปกอยู่ค่ะ
เขายังโป่งอยู่บน
ตอนนี้เราอยู่กันที่นี่ค่ะ สัตว์เลื้อยคลานและสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ
Reptile and Amphibian
Reptile Amphibian ค่ะ เป็นชื่อเป็นที่มาของชื่อน้องแอมเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าข้างในมีสัตว์อะไรกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
มันพอได้ไหมอ่ะ
พอไปเจ๊
พอไม่ได้อ่ะเจ๊ต้องแนะนำคนละ
ไหนงูอ่ะอะไรอ่ะ
วันนี้นะคะ เรามากับเจ๊แพทริเซียนะคะ
มันเลี้ยงออกมานอกกรงแล้วมันบอกว่าฉันอยู่นี่
เจ๊มันออกมาแล้ว
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ว้ามันอยู่ที่เท้าซ้าย
มันอยู่ในพี่ชาย
อ๋อเห็นแล้วข้างบนนั้นไง
ไม่ใช่ มันอยู่ที่หว่างขาแพทเอง
ไหนอ๋อ
ตรงเนี้ยค่ะ แต่เรามองไม่เห็นไง
เห็นไหมมันมองเราอยู่
มันมองเราอยู่
วันนี้ค่ะก็เป็นสมาชิกที่พากันมานะคะก็มี
หล่อนทำให้กระจกใสนะให้แพทเลย
ปีเตอร์นะคะ กับแพทริเซียนะคะ
มันยอ
แล้วก็คุณหมอเฟียสนะคะ
อันยอง
นี่เป็นอุ้ยเจ๊ดูตัวนี้สิตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
มีด้วยเขียวไหม
ไหนไหนไม่เห็นเลย
มีเลย
เจ๊ตกใจหมดเลยว่าอยู่ดีก็หมดนอนเลย
ว้ายเจ๊อยากถ่ายรูปอ่ะ
คืออะไร
อันนี้ค่ะ
สวยไง
ตัวอะไรอ่ะ
ไม่มันยังไม่ลายแก
ยังเหรอแล้วตัว
เดี๋ยวคุยกับมันสิ
ใช่ป่ะ
ออย
ไม่อยากให้มันนอนเดี๋ยวมันจะลายเพราะว่า ไอ้งู มันต้อง
ตายแล้วเหรอ
ไม่เพราะว่ามันต้องอยู่ในที่ชื้นๆเนี่ยมันไม่ชอบอยู่ในที่แห้งๆ
ยังยัง
ไม่หรอกเจ๊ฉันว่ามันอาจจะเป็นตัว มันอาจจะเป็นตัวโชว์ที่แบบมันมันชินแล้วไง
ใช่แต่ว่านี่เป็นอาหารมัน
ใช่ใช่
แต่ก็ว่าอยู่ ไม่อย่างนั้นน่ะไม่อย่างนั้นน่ะเจ๊เราก็เป็นอาหารมัน
อ่ะหันมามองแล้ว
จะได้ดูข่าวไปที่มังกรโคโมโดมันจู่โจมคนเลี้ยงมัน
เราเป็นอาหารมันเหรอคะ
ข้างในเย็นข้างในเย็นเจ๊
เอาละค่ะ ข้างในนี้นะคะประตูเปิดเองค่ะเอาไม่ใช่
เขาเปิดพร้อมกันสองข้างเลยนะคะเปิดทีละข้าง
แล้วคนใจเดี๋ยวเราคนต้องคุยกับเขา
คุณหมอเปิด
ไม่ได้
อยู่ข้างใน
เอ้ยเหรอเขาเขาปิดทางหรือเปล่า
ไม่เข้าใจ ทำไมต้องเปิด
ค่ะ
งูปีกเนี่ย
ตอนนี้ค่ะเราจะเข้าไปในห้องมืดแล้วนะคะตามมากันค่ะ
จนกระจกออกมา
หวาน
ไหนดูซิอะไรบ้าง
หลาม
อืม
วิ่งลอกอ่ะ
เซลห้ามถ่ายรูปหรือเปล่า
ไม่
สุดตามแบบสุดแหละ
ถ้าเปิดคุณแหละผมก็อยากจะตกใจ
อุ้ย อุ้ยเนี่ยแหละที่ที่เข้ามาใช่เลย
สวัสดีงูหลามทอง
โอ้ยเจ๊มันกำลัง
หล่อนก็เอาลืมมาไว้อย่างนี้เจ๊
มันกำลังขี่กันเห็นปะไม่น่าเห็นปะสองตัวเนี้ยเห็นปะ
ใช่ไหมมันมันเล็บยุบกันใช่ไหม
เนี่ยเห็นหัวตรงนั้นปะตรงเนี้ยตรงเนี้ยหัวมัน
มันเล็บยุบกันเห็นไหมอุ้ยหล่อนดูมันมองหล่อนดิ
เห็นใช่เหรอ
ว้าดี มันเห็นเราเหรอ
ไม่หรอมะทำไมงูเธอใหญ่จังเลยทำไม
เนี่ยเห็นปะ
ทำไมงู
ทำไมงูตัวนั้นใหญ่จังเลย
ทำไมไม่พางูเธอมาให้ฉันรู้จักเลย
อันนี้ตรงไหนอ่ะ
ดูนี่งูอะไร อันนี้งูอะไรคะ
งูหลามงูเหรอ
อุ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ น้องเจนอนเลิศดี
งูอะไร
ให้มันอยู่กรงแค่นี้เหรอ
งูอะไร
อืม
ไม่ใช่เขาให้อาหาร
โอ้ยเจ๊ไม่มุม
เจ๊เจ๊
อ่ะทารันทูล่า
หลานหนูไม่ต้องอะไรเขาไม่หลานหนู
อะไรนะทำอะไรนะ
มันไม่ยอมกิน
เขาแบบ
มันลายตัวยัง
ทำอะไรนะ
ยัง
ลงลงลายตัวยัง
ลงไปตรวจ
เขาทำอะไรกับนกน่ะ
นกก็ยังไม่ลาย
ลายลายลายอยู่เนี่ย
ไม่นก นกนกเขาจะไม่ให้ไม่ให้มันตายเพราะว่ามันจะได้กลิ่นได้
วาย
มันกินมัน
ซึมซับอาหาร
อาย
พุ่งชนกระจกอ่ะ
นายคนหน้า
ทำไมไม่มีกินอ่ะ
ฉันกลัว
เบื่ออาหารหรือเปล่า
แต่ว่าโอ้ย
ลิโก้ ลิโก้
ลนอยู่เลยแบบ
อุ้ยแล้วเขาไม่กลัวเหรอ
มีโต้อยู่
ลง
แมวเด็ก
เราเราลองจูงได้
อุ้ยข้างในก็มีตัวนึงอ่ะตัวตายแล้วแน่เลยอ่ะ
ดูชื่องูก่อนนะคะข้างล่างเป็นงูงวงช้างนะคะตัวนี้คืองูอนาคอนด้าเหลือง
งวงช้างค่ะ
ลูกบริษัทลูกบริษัทว้า
วายน่ากลัว
แล้วก็กินปลา
แล้วกินกันเองค่ะสรุปเลิศ
โอ้ย
แต่ว่าลนคุณลุงคุมรอพูดฉลองถูหน้าทุลินอยู่นะ
จริง
ลดน้ำหนักใหม่นะ
คนก็คนนี้เนี่ยที่ถ่าย
เอาสรุปว่ามันไม่กินเหรอ
เริ่มด้วยได้มาหรอที่ว่าเอางูมาพันคอเรา
มาต่อมาก็พุ่งคึกกินคนเข้าไป
ทำไมมันไม่กินอ่ะ
ต่อหน้าเรา
เนี่ยค่ะเดี๋ยวจะแต่งเราจะต้องมาทำแบบนี้ งูอ่ะต่อไปค่ะ อุ้ยถ้าถ้าทำในคุณเมื่อกี้เราต้องล็อก
ไม่มีพิษแต่อันตราย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
งงไหม
เดี๋ยว
งง
อันนี้คือตุ๊กแก
ที่ไหนวะ ที่ไหนเดี๋ยวอุ้ย
ไหนมองไม่เห็น
งูเหลือม
มีเต็ม
สัตว์ชนิดใหม่ของโลกแพทแพท
ชนิดใหม่ของโลก
เอ๊ะ ดูป้ายนะคะสัตว์ชนิดใหม่ของโลกค่ะ
นึกถึงตอนนั้นที่ถ่ายที่เวียดนามอ่ะ
กูไม่ถ่ายเลยแล้วป้าแล้ว ไม่ถ่ายนี่แหละ
ไหนอะไรหรออะไร อันนี้คือตัวอะไรอ่ะเจ๊
ว้ายตกตัวน้อง
อู้ตกใจ
ฮัลโหล
อีนี่เจ๊ที่ประกันถนนละเจ๊อีนี่แหละ
สวัสดีจ้าเฮ้ย
มันชื่อว่าตะกอมค่ะชื่อสามัญคือ Green Water Dragon
มีคังคกด้วยอ่ะคังคกอยู่ไหนวะ
อ่ะค่ะตัวอะไรนะคะคุณหมอ
มังกรน้ำเขียวค่ะ
ตะกอม ชื่อภาษาไทยคือ Green Water Dragon แปลเป็นภาษาไทยว่า
มังกรมิรินดา
มังกรน้ำเขียว
หรือมังกร
ลิต้า เขียวแฟนต้าแฟนต้าแฟนต้าเนาะ
มังกรมรกต
อันนี้อะไรกันนะครับ มาเร็วแม่
อันนี้นะคะ
เสื้อดำ
สวัสดีนะ
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
มะนาวใส่ชุดสูทเลย
ชื่ออะไรอ่ะ ฉันชื่อเปียเอง โอ้ยน่ากลัวสุดๆอ่ะ
สวัสดีนะ
สบายดีนะ
มองอะไรฉันน่ะ
สบายดีนะ
นี่เป็นสาวฉันเองนะชื่อกล้องรู้จักกันหน่อยสิ
ตะกั่วต้นไม้สีฟ้า
ทำไมต้องเป็นต้นไม้สีฟ้า
มึงอยู่ต้นไม้สีฟ้า หรือมึงชื่อต้นไม้สีฟ้า
มันชื่อต้นไม้สีฟ้าทำไม
อุ้ยสวยมากเลยเจ๊มันขี่กับสองตัวอีกแล้วอ่ะ
อ๋อมันอยู่ข้างในมันก็เป็นสีฟ้าจริงด้วย
เอออีดอกโอ้ฟ้าดี
มันอยู่ตามต้นไม้หรือเปล่าใช่ไหมเออ
ไม่มันเป็นตะกรวดต้นไม้แต่ตัวมันสีฟ้าใช่ไหม
นี่หล่อนเพี้ยนดักว่า
เดี๋ยวนะ เห็นป้านั่นน่ะมันตรงนู้นน่ะ
เบียร์จากตรงโคโคน่า
อะไร ไง นี่ไงโอ้ย
มันน่ารักนะแก
น่ารักว่ะ
เฮ้ยตัวนี้น่ารักมาก
เหมือนหมาปักตัวเล็ก
แววงัก
สวัสดีจ้า
ๆ
โอ้ยดูสิเจ๊มันมองกล้องฉันด้วยแหละ Hi
ฮ่า
Hi
ที่พวกเยี่ยคุยกับสาว
แอมมันอยู่ตรงไหน
ไหน
ของเมื่อกี้
น่ารักจังเลยอ่ะ ชื่ออะไรนะ ไปแล้วล่ะ
เบียร์ดากอนเบียร์ดากอน
เบียดละ
เนี่ย หลังจากการดูทองสุกเมื่อวานทำให้
เจ๊เจ๊เจ๊งูอยู่ไหนนี่
ทำให้ฉันกลัวอะไรที่พุ่งออกมาได้
อะไร
ไหนเจ๊อันนี้คืออะไรอ่ะ
งูเห่า
ทางมะพร้าวเหรอ
ไม่เห็นเห็นเลย
ไปหาเจอก่อนนะเริ่ม
กดกันนี้ดอก
กด
มีด้วยสรุป
ฉันว่ามันต้องอยู่ใน โพรงไม้
งูอะไรอ่ะ
เฮ้ยงงอ่ะเฮ้ยเฮ้ยงงอ่ะ
ขาว
งูทางมะพร้าวเหรอ
เขาออกไป
เป็นงูที่สวยงามมากนางบอก
สวยงามเหรอ
เจอแล้วเจอแล้วอยู่ข้างบน
อ๋อเห็นแล้วค่ะ
โอ้ยอีสัตว์
โอ๊ยอีดอกไปแล้ว
ซีซี่ชนะ
ไปพันกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อ๋อมันพันกันอยู่เจ๊
มันเป็นไปได้ยังไงอยากรู้
เจ๊งูเห่าอีสานพ่นพิษ
เขาชอบความเป็นส่วนตัวไง
อันนี้งูเห่าอีสานพ่นพิษแต่ถ้ากระเทยอีสานพ่นพิษก็มีอยู่
คิดสีอะไรคะ
ขาวขุ่นครับ
เอ๊ะอุ้ยตัวสวยอะเจ๊ดูสิ เนี่ย
เป็นงูที่มีพิษรุนแรงและอันตรายที่สุดในประเทศไทย
ช่วงเนี้ยนะคะก็เป็นช่วงวาเลนไทน์ใช่ไหมคะ
เจฉันไม่ค่อยถูกกับตัวนี้
งูเห่าก็จะมีวาเลนไทน์เหมือนกัน
มันกินฉันด้วย
มันกินหล่อนด้วยแหละแอม
กินอ่ะ กินอ่ะ
กินแอมเป็นอาหารนะ
อ๋อเป็นเป็นสัตว์ที่เกิดความผิดปกติพันธุกรรมชะปาหายาพิษรุนแรง
มันก็จะเป็นสีเผือกไง
อืมเหมือนคนเราใช่ไหมคะ
เหมือนคนขาวใช่ไหมคะ
ทำไมเมื่อกี้เรามา
เขาไปเล็กกว่าคนจีน
แต่ดูงูจงอางอยู่ตรงไหน
อุ้ยอย่างนี้สิ
เขาก็ไปหามาได้เนาะ
เจฟ งูกลับมา สีสวยเนาะน่ากลัว
เจ๊อีเพนกระโดดได้
อะไรอ่ะ หล่อเนี่ยนะ ตัวมันเล็กจังเลยอ่ะ
จะออกข้อสอบกันแล้วนะแกรู้ไหมว่าความสามารถอย่างที่หมอประเทศไทยต้องมีก็คือเราก็ดูงูแล้วสามารถดูได้ว่าเป็นงูอะไร
มีพิษไม่มีพิษเนี่ยอุ้ยเจ๊กูฉันกลัว
มันกำลังลอกคราบ
ตัวนี้น่ากลัว
เชือกอะไรล่ะ
จงอางใช่ปะมันเลี้ยงสองตัวอื่นไม่ได้มันจะกินกันเอง
นี่อะไรอ่ะ
ใช่
ที่แท้ก็เป็นเก้งเหรอ
ว่าอันนี้เป็น
สวัสดีจ๊ะเจ๊แตง
อันนี้เป็นชลายุ
ช่วยด้วยโอ้ยอย่าเลยมาทางนี้นะฉันกลัว
งูกลัว
มันมันเป็นงูที่ไวมากเลย
ไว แต่แต่ตัวนี้เชื่องแล้วเชื่องช้ามาก
ไม่ได้ได้ ได้บ่อยจ้ะ เพราะนางนางเร็วจ้ะ
ไม่เขามาอยู่ห้องฉุกเฉินก็จะมีแบบมีคนไข้แบบโดนงูกัดมาแล้วก็โดนงูอะไรกัดมาคะไม่ตอบแล้วก็ยื่นงูมา
รู้ด้วย
ก็รู้ด้วย เป็นหมอต้องรู้นะ
โอ้ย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 มันจะขึ้นมาแล้ว
มันจะแผ่ได้ดิใช่ปะ มาหาฉันเร็ว
ข้างหลังมันจะไม่เหมือนกัน
เฮ้ยอย่าเคาะเขาห้ามเคาะ
ใช่ไหมอันนี้จะเป็นรูป สามเหลี่ยมแต่ถ้างูเห่าเป็นวงกลมว่า ฉันจำไม่ได้เหมือนกัน
อีเปียนรู้ด้วยว่ะ
อ้าวมันเป็นวิชาที่ต้องเรียนที่บอกแล้ว คน
อุ้ยเรามันตัวยาวมากอยู่เนอะ
รู้ละโดนงูกัดค่ะโดนงูอะไรกัดคะตึม
กับสามเมตร
ตึม
มาเลยจ้ะ
บอกก็เนี่ยเป็นลมค่ะ
น่ากลัวจังเลย นี่คืองูจงอางนะคะ ที่ที่มันแผ่แม่เบี้ยได้ใช่ไหม
ไม่ไง
งูกล้องทอง
ไม่ใช่งูกล้องทอง
กล้องทองไหนหรออ๋อนั่นไง
นี่ค่ะนี่คือลายแพทเทิร์นของเจ
Life cycle of M นะคะ
ไหนคะ
นี่ค่ะ
นี่นะคะเป็น
ตั้งแต่ตอนแรกนะคะถ่ายได้ไหม
ค่ะ ได้ค่ะค่ะอยู่อ่ะ
อธิบายเลยครับคุณหมอ
อ่ะ
ค่ะ